ก็เก็บมะเขือด้วย เก็บมะเขือไปกินกับ ป่นไปกินไปทำซุปทุกคน ทำซุปมะเขือก็ได้อะไรก็ได้ก็ไปเป็นผักเนาะกินกับทุกอย่างได้นะทุกคนมะเขือ
ดูเนาะ
เนี่ยแล้วก็ เนี่ยมันดกมากเลยแต่เราไม่เห็นนะทุกคน เพราะว่าใบเขาเยอะ
ใบมันเยอะ
ใบเขาเยอะแล้วก็ดอกเนี่ยกำลังเป็นดอกด้วยก็มี เนาะมีดอกด้วยก็เลยแต่งบิ่งแต่งใบไปด้วยทุกคน เด็ดใบที่ว่าแมลงกินน่ะ ออกทิ้งแล้วก็ให้เหลือแต่ลูกทุกคน
คราวนี้มันจะออกลูกเยอะเดี๋ยวค่อยมาดูนะ
เดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวถ้าเราแต่งกิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วเจ้านางจะพามาถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน วันนี้ก็ดูวันนี้
ดูอันนู้นแต่งแล้วนั่นน่ะเอ้า
เสร็จไปแล้วนี่
มองไม่เห็นลูกเว้ยมานั่งนี้เห็นลูกเป็นคน
เห็นไหมทุกคน ดูสิ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนแมลงกินใบนะทุกคนแต่ไม่ได้กินลูกมะเขือนะ เพราะว่าทุกอย่างของเราปลอดสารพิษอยู่แล้วเนาะ นี่มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน อ่อนๆทั้งนั้นเลยดูสิ
เราเห็นอยู่ไกลๆสองลูกแล้วทำไมมาเหลือลูกเดียววะ
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยไปทำแบบ ซุปมะเขือเนาะตำมะเขือน่ะตำแกงเขียวหวานก็ได้ทุกคน อร่อยมะเขือเปราะนี่นะ ทำแกงเขียวหวานก็ได้ แบบทุกอย่างของเราปลอดสารพิษกินแล้วแบบปลอดภัยทุกคน
จะเก็บไปให้วัด
นี้เก็บไปให้วัด <laughs> เก็บไปให้พระ
ให้คนที่อยู่วัดทำ
คนอ๋อเก็บไปให้เตรียมงาน
เขาเตรียมงานไง บุญพระเวท
บุญพระเวสสันดรทุกคนก็ไปให้แบบ ท่านแบบไม่ออกเนาะไม่ออกไม่ค้ำเนาะทุกคน
แล้วก็
ได้กินเป็นผักเป็นอะไรไป ทุกคนดูสิลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหมนี่ เด็ดเลยไหมเด็ด
เลยเดี๋ยวเลย
เด็ดเลย ลูกสวยทั้งนั้นเลยเดี๋ยว ดูสินี่ทุกคน นี่
มันใบมันเยอะไงมองไม่เห็น
ดูสิ เออนี่ใบมันเยอะแล้วก็เลยมองไม่เห็นแล้วก็ใบที่เป็นรูๆนี่แมลงกินทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะทุกคน เพราะว่า ผักพืชผักของเรา
ดกมาก
มันดกมาก <laughs> พริกก็ดกมะเขือก็ดกดกทุกอย่างเลยทุกคนตะไคร้ก็ยังดกเลย <laughs> ตะไคร้ยังดก
ตะไคร้ดกไว้
เออตะไคร้ก็ยังดกเลยทุกคนดูสิ
ตะไคร้ดกนะไม่ได้งามนะ
เออตะไคร้ก็ยังดกเลยอ่ะแบบดูสิให้ดูก็ได้แบบไลฟ์สดให้ดูทุกวันเลยอะตะไคร้ดกมากเลยทุกคน
ตะไคร้ดกนะไม่ได้
เออสวยแล้วแถมยังไม่พอนะต้นกล้วยก็งามด้วยทุกคนคุณน่ะ เบิ้งคุณน่ะเป็นฮอดหมากคุณน่ะทุกคน ดูสิ
ตะไคร้ดกไม่ได้งามนะ
เออ ดูมะเขือนี่ออนซอนออนซอนทุกคนนี่
อิงมาเว้ย
ลูกใสๆทั้งนั้นเลยอะ
อิง
ลูกใสๆทั้งนั้นเลย ดูต้นกล้วยก็งาม
พี่รีบเก็บอีกคนก็รีบไลฟ์
ต้นกล้วยก็ดกทุกคนต้นกล้วยก็สวย ดูดิ ให้ดูบรรยากาศนพริกต้นนี้ยังไม่ได้เก็บทุกคนเนี่ย เก็บไปต้นเดียวเมื่อวานเนี่ย ต้นนี้ยังไม่ได้เก็บนะเนี่ย
ได้เจ็ดขีด
เนี่ยได้เจคิดไม่ถึงโลใช่ไหมโอ้ยมันเบาเนาะเกือบเต็มถัง
เออ เกือบเต็มถัง
เกือบเต็มถังได้แค่7 ขีดทุกคน พริกที่เก็บเมื่อวานนี้ค้างเขาไว้3
ค้างเขาไว้สาม
ขีด
ก็บอกเขาวันนู้น
เห็นไหมทุกคนดูดูดูดิฝั่งนี้นะแต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่งเสร็จแล้วนี่ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวเจ้านางมาถ่ายให้ดูดูดอกเขาดิ
เขาบอกให้แต่งใบเอง
นี่นี่นี่เห็นไหม
แต่งเพื่อความงามเหรอ
ไม่
นี่
มันมองไม่เห็นลูกแมงมันกินเนี่ย
ดูสิ สวยมากเลยทุกคน กำลังเป็นดอกเยอะเลย เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า รอบหน้านี่เราจะได้เห็น
แมงกินใบเป็นรูเลยอ่ะ
พอเราไปใต้แมงนะไม่มี
ยายท่ามบอกเก็บไปให้เขาก็เลยจะเก็บไปให้ยายท่าม
เดี๋ยว ดูดูดูดอกขาวเพราะเลยทุกคน
เขาจะไปทำอาหาร
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้เห็น
แก่หรืออ่อนนะนี่
ไม่รู้
อ่อนอ่อนอ่อนเพราะว่ายังไม่ได้แก่
ยังไม่ได้แก่ไป
ยังไม่ได้แก่ไปนะ เพิ่งจะเก็บนะ ก็เลยอ่อน <laughs> ยังไม่ได้แก่นะ เนี่ยทุกคนสวยๆนี่มะเขือเปราะ
ก็เลยรีบเก็บบอกรีบมารีบถ่ายเลยลืมซื้อ SA Hot Dog
เขือเปราะ ไม่ตอนแรกนะ plan ว่าวันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้าน่ะ plan ว่าตลาดนัดแล้วจะไปซื้อน้ำยำเขาแล้วก็ไปซื้อตีนไก่ แล้วก็จะมายำแล้วมาซัวนี่ แล้วก็จะ มาไลฟ์มันเรียกกันมาไลฟ์สด
แก นะ
พลาดบ่าย 2ไปทำก๊อกน้ำหัก ไอ้ที่ฉีดตูด ไปซื้อ โอ้
ตามไอ้นี่แล้วนะไอ้นั่นน่ะสไลด์หมูนะของแกได้เบอร์เดียว
งานเข้าเลย
ของใคร
ของพี่เย็น
ก็เบอร์ไหนเบอร์นั้นน่ะแหละ
ดูสิทุกคน
เออเอาเบอร์นั้นแหละ
ตอนนี้กำลังเก็บใบเนาะแต่งใบที่แมลงกินออกไปก่อนแล้วเหลือแต่ลูก
ก็ให้พี่ให้เขาสไลด์เขาเอา10 บาท พี่ซื้อหมูมา2 โลไอ้นุ้ยไอ้
เนี่ย
กอยถามว่ากินหมดเหรอพี่ก็ไปกินกับข้าวด้วยดิทำกับข้าวด้วยกินได้ยังไง2 โลขอแบ่งมั้งสิไม่
ดูสวยมากเลยทุกคนลูกสดๆลูกใสๆทั้งนั้นเลยดูสิดูสิ
ไม่ได้ด้านลงนะก็ จะมาแบ่งเบิ่งอะไรมันซื้อมาขี้เกียจช่างเนาะ
ดูสิ
ใครของใคร
ลูกใสๆลูกใสๆนะทุกคนเจ้านางก็
ปล่อย พี่ก็เลยบอกว่าเอ้ามาซื้อเองหลังฝากมาซื้อ
วันนี้ก็ เอาคลิป เก็บแต่งกิ่งมะเขือมาฝากนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe ให้เจ้านางด้วยนะคะ
มองไม่เห็นลูกใบมันเยอะ
ขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ
มุดเข้าไป แต่งเลย ที่พี่ส่งรูปผักให้ดูเพราะอะไรป่ะ เก็บเตรียมไว้เรียบแล้วอะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่ได้
แช่น้ำมันยังไม่ได้ล้างเลยนะมันเน่า